จ้าเมื่อเมื่อคืนนี่ไปไต่อึ่งมาเนาะฝนตก ท่านได้เฮ็ดหยังกินนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ มื้อวันพระเนาะเลยบ่เฮ็ดนะคะ เขาก็ยังเต้นดองๆอยู่ดอกค่ะมีแม่หอดอึ่งแม่ไข่มีทั้งโตบ่ไข่เนาะค่ะ มันจะเอาคำว่าอัน ไว้ก่อนพี่น้อง ให้เขาอยู่ก่อนเพราะท่านได้ค่ะ ถ้าค้างน้ำไว้ซื่อๆแบบนี้ก็สิตายเนาะค่ะพี่น้องเขามีวิธี ที่สิให้เขาอยู่ได้โดนนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้องมามาเบิ่งเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอาดินทรายมาให้เขาดิมุด ทรายเอาทรายใส่กะละมังนะคะเนาะทรายเปียกนะคะ เอาใส่ในกะละมังเพื่อที่ว่าจะให้อึ่งเขาได้ อาศัยอยู่ในนี่เนาะ เขาก็จะมุดดินอยู่นี่เลยเขาก็จะอยู่ได้โดนนะ แต่เวลาเขาต้องการจะเฮ็ดอาหารจังซี่เขาก็จังไอไปโกยออกมาจากในทรายนะคะเพราะว่าธรรมชาติของเขาก็อยู่ในดินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้เอาอึ่งนี่ อึ่ง ที่เขาได้มานี่นะคะเนาะใส่ลงไปในกะละมังดินทรายนี่นะคะให้เขาได้อยู่ในนี่เสร็จแล้วเขาก็จะเอาแนวปิดนะคะเนาะ ประมาณสองโลนี่แหละค่ะอึ่งที่ได้มาเหมือนนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอามาใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาอึ่งใส่ไปในนี่เลยนะคะ เทอึ่งลงไปเลยเลยให้เขามุดไส้ เดี๋ยวเอาผ้าปิดเอานะคะ กระโดดไปก่อนจากข้าวนะคะเดี๋ยวสิหาแนวปิดนะคะ จะเห็นเขาเริ่มเริ่มที่จะมุดแล้วค่ะ เอาก้นแย่แย่ลงไปในทรายแล้วนะคะเนาะ ให้เบิ่งวิธีเขา ลบนะคะลบ ก็ฝังโตนะคะพี่น้อง ตั้งไว้ให้เบิ่งเลยนะคะเนาะเบิ่งเขาฝังโตจังใดนะคะ เห็นไหมคะเริ่มมุดลงไปทีละโตสองโตแล้วค่ะ นี่แหละค่ะที่เขากลับจับมาหลายๆแล้ว จังไดเขาจังเอาไว้ได้นะคะเนาะเขาก็เอาดินทรายมาให้มุดจังซี่แหละค่ะ เริ่มนะคะเริ่มจะฟังโตไปหลายแล้ว ให้เบิ่งวิธีก็ฝังตัวนะคะพี่น้อง เบิ่งเขาฝังตัวเกือบหมดแล้วพี่น้องเหลือบ่กี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเอาทรายมามากบอีกหน่อยนึงนะคะเนาะเอามาโรยๆหนาเขาเพื่อว่าให้เขาได้ อ่าได้ฝังลึกกว่านี้นะคะเนาะเดี๋ยวเขาไปหาทรายมาอีกก่อนนะคะ เขาฝังตัวเกือบหมดแล้วเนาะพี่น้องเห็นแต่หัวป๊อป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 ละ นี่เขาจะเอาทรายกบนะ เอาจะทรายกบเป็นเขาอีกเทื่อนึง ตัวใดที่ท่านได้มุดเดี๋ยวเขาก็มุดหมดแล้วค่ะตัวใดที่มุดแล้วก็เอาทรายกบให้เขา พอให้หนาๆนะคะเนาะ กบลงไปเลยนะคะเนาะให้เขาได้อยู่ในนี่แหละค่ะ ตัวใดที่โดดดองๆมาให้มุดเดี๋ยวก็มุดหายนะคะเนาะ มีทรายเขาอยู่แล้ว ทรายต้องเปียกนิดนึงนะคะ เปียกน้ำ นะคะเพื่อความชุ่มชื้นนะคะเนาะ ตัวสุดท้ายเริ่มมุดลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเก็บอึ่งเนาะค่ะเนาะอึ่งที่เขาได้มาบ่ท่านเด็กเนี่ยทำอาหารเขาก็ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะเวลาเขาจะเอามาทำอาหารแล้วโกยขึ้นเกยโกยจากดินออกมานะคะเนาะ เห็นไหมคะเขามุดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โกยขึ้นมาก็จับเอาไปสามารถเอาไปเฮ็ดอาหารได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ วิธีอ่าเอาไห่อึ่งอยู่นะคะ เพื่อว่าให้เขาได้ตายให้เขาอยู่มุดดินไว้นะคะเนาะ จับมาแล้วก็มามุดดินไว้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเอาผ้าคลุมนะคะ